สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกรอบนะคะ วันนี้เรายังอยู่ที่บ้านฉางนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ตรงสี่แยกเนินกระปลอกค่ะ เมื่อกี้เรามาจากแปลงติดสุขุมวิท1ไร่กับ70ตารางวาใช่ไหมคะ ซึ่งอยู่ก่อนจะถึงสี่แยกเนินกระปลอกบ้านฉางค่ะ แต่คราวนี้เราจะพาไปดูธุรกิจ คำว่าธุรกิจหมายความว่าไปดูความเจริญ แล้วก็ความพลุ้งพล่านของผู้คนริมถนนทางลงหาดน้ำรินนะคะ ว่าตอนนี้บรรยากาศตรงนั้นนะคะ มีผู้คนมีร้านค้าเกิดขึ้นมากมายแค่ไหนนะคะ ที่เราพาไปดูเส้นนั้นเนื่องจากว่าเรามีที่ดินแปลงหนึ่งไซส์ ขนาด 60 ตารางวาอยู่ในซอยนั้นนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นซอยที่การเดินทางสะดวกไปทะเลจากสุขุมวิทไป หรือว่าจะมาที่ ห้างโรบินสันบ้านฉางก็สะดวกเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เราพาไปดูกันค่ะ ตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะคะเราจอดอยู่ริมสุขุมวิทข้างหน้าเราเป็นสี่แยกเนินกระปลอกนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่เลยค่ะ ตรงนี้เป็นสี่แยกเนินกระปลอกนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะขวามือเห็นป้ายโรบินสันไหมเอ่ยนั่นคือโรบินสันบ้านฉางนะคะ คราวนี้เราจะพาไปดูค่ะว่าที่ดิน 60 ตารางวา มันอยู่ซอยประชุมมิตร8เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะคะ ตรงนี้คือเนี่ยค่ะที่เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายลงสี่แยก ลงทางลงหาดน้ำรินนะคะ ตรงนี้เรียกว่าสี่แยกเนินกระปลอกค่ะ เราเลี้ยวเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยแคบนิดนึง แต่ว่า เฉพาะช่วง เช้าที่เป็นช่วงคนไปทำงานนะคะ อาจจะติดหน่อย แต่ว่าเนี่ยค่ะ แต่ช่วงอาทิตย์ก็ติดเหมือนกันนะ เพราะว่าอาจจะมีผู้คนจากทางฝั่งทะเลที่จะมาห้างโรบินสันนะคะ ก็เลยจะหนาแน่นนิดนึงเนาะ เห็นไหมคะ เพราะว่าตรงปากซอยที่เป็นสี่แยกค่ะ มันเป็นทางแคบเป็นคอขวด รถก็จะเยอะหน่อย แต่รถเยอะนี่ก็ดีนะคะ บ่งบอกให้เห็นว่าเส้นนี้ค่ะ เป็นเส้นทางธุรกิจอีกเส้นทางหนึ่งเนาะ ธุรกิจหมายความว่ามีร้านค้ามีผู้คนผ่านไปมาเยอะแยะค่ะ ไม่เปลี่ยวค่ะ ดูมีสีสันนะคะ ถ้าเกิดเราเห็นรถเยอะๆเนี่ยดูไม่เงียบเหงาค่ะ กับข้าวกับปลาหาง่ายร้านค้าร้านสะดวกซื้อไม่ว่าจะเป็นโลตัส เซเว่นซีเจหรือว่าตลาดสดอะค่ะก็มีเช่นเดียวกันนะคะ นี่เลยเนาะอันนี้คือเส้นทางลงหาดน้ำรินนะคะ เมื่อกี้เราผ่านมาจากถนนสุขุมวิทเนาะแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะ สองข้างทางในเส้นทางนี้นะคะ ในถนนเส้นนี้มีทั้งร้านล้างรถร้านซักรีด ร้านขายยา คลินิกสัตว์มีหมดเลย แล้วก็ร้านอาหาร ส่วนใหญ่บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะ ทั้งก๋วยเตี๋ยว ทั้งส้มตำไก่ย่างประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีเยอะเลยนะคะ แล้วก็อีกหน่อยนึงเราผ่านไปก็จะเป็นสี่แยกถนนบุรพาพัฒน์นะคะ ซึ่ง ซ้ายมือก็จะไปทางนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด ขวามือเราก็จะสามารถออกไปยังถนนสุขุมวิทเชื่อมไปยังทางด่วนที่จะไปกรุงเทพแล้วก็เชื่อมไปยังสนามบินอุตภเปาได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกมากค่ะถนนเส้นนี้ซอยนี้อาจจะถนนเส้นนี้อาจจะดูแคบเนี่ยค่ะเพราะว่า ถึงแม้มันจะดูแคบเนาะแต่ว่ามันก็แยกสองฝั่งซ้ายขวาชัดเจนนะคะเพียงแต่ดูสองข้างทางค่ะร้านค้าเขาเยอะมากเห็นไหมคะ ฝั่งนี้ก็จะมีร้านค้าที่เยอะแยะเลยค่ะฝั่งนี้ก็มีร้านคุณหน่อยอันนี้ก็ขายอาหารสดขายอาหารแห้งหมดเลยถือว่าเป็นตลาดย่อยๆได้เลยนะคะ แล้วก็บริเวณแถวนี้มีร้านค้าตามสั่งเยอะแยะเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารการกินเลยนะคะถ้าอยู่ในซอยนี้แล้วก็การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆก็สะดวกค่ะเพราะว่าด้านหน้าเราอ่ะ อีกหน่อยเดียวอีกประมาณ1นาทีเราก็จะไปเจอสี่แยกถนนบุรพาพัฒน์แล้วนะคะ เนาะ ตรงนี้นะคะแว่วๆเนาะตรงที่ล้อมรั้วสังกะสีตรงนี้ค่ะได้แว่วว่าร้านวันจะมาเปิดนะคะไม่แน่ใจว่าจริงแท้แค่ไหนนะคะ ร้านวันเนาะจะมาเปิดตรงนี้แต่ก็ต้องรอระยะหนึ่งก่อนเนาะ ข้างหน้าที่เราเห็นด้านหน้าค่ะก็จะเป็นสี่แยกถนนบุรพาพัฒน์แล้วนะคะ ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สะดวกมากแต่ว่าแปลง60ตารางวาเราจะตรงไปก่อนนะคะ ยังคงตรงไปอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปเลยเนาะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะข้ามตรงนี้คือสี่แยกถนนบุรพาพัฒน์นะคะ ซ้ายกับขวาเป็นบุรพาพัฒน์แล้วอะค่ะซ้ายไปทาง นิคมมาบตาพุดขวาก็คือเข้าในตัวเมืองบ้านฉางจะไปบรรจบกับสี่แยกสนามกีฬาบ้านฉางค่ะ แต่ของเราก็ยังตรงมาเรื่อยๆนะคะ ด้านหน้าขวามือเราจะเป็น วัดประชุมมิตรนะคะวัดประชุมมิตรนี่เลย นะคะแล้วก็สองข้างทางก็จะเป็นบ้านพักอาศัยแล้วก็จะมีร้านค้า ย่อยๆอยู่เต็มเลยค่ะอันนี้เป็นร้านกาแฟ แล้วก็ซอยข้างหน้าก็จะเป็นมีรีสอร์ทเนาะ เห็นไหมคะ ซอยนี้ถือว่าแบบคึกคักมากค่ะขนาดเป็นช่วงกลางวัน รถลายังแบบสวนทางกันไปไปมาเยอะแยะเลยเท่ากับว่าบริเวณแถวนี้ค่ะหนึ่งคือเป็นชุมชนขนาดย่อมเลยนะคะสองข้างทางมีที่พักอาศัยเยอะแยะเลยแต่ว่าที่ดินที่เราขายนะเป็นที่ดินที่เป็นที่ดินเปล่าสำหรับสร้างบ้านได้เลยนะคะขนาด60ตารางวาหน้ากว้างอยู่ประมาณ14เมตรค่ะ นี่ร้านขายยาก็มีนะคะสะดวกมากขวามือของเราตรงนี้ก็เป็น ขวามือเป็น CJ ซ้ายมือเป็น Big C Big C เล็กนะคะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นโลตัสเห็นไหมคะ ร้านสะดวกซื้อเยอะเลยแล้วก็เห็นไหมคะสองข้างทางมีผู้คนไปมาเยอะแยะซอยนี้ไม่เหงาค่ะไม่ต้องกลัวเลยซอยนี้สะดวกมากถนนหนทางกว้างเราตรงไปก็จะไปสิ้นสุดที่หาดน้ำรินนะคะตรงไปก็จะเป็นทะเลสามารถจะไปชนกับถนนเลียบทะเลได้เลยนะคะ แล้วก็อีกนิดเดียวก็เป็นนิคมมาบตาพุธนิคมเอเชียแล้วอะค่ะ สะดวกสบายค่ะ เส้นทางนี้มีคาเฟ่ให้เรานั่ง มีร้านอาหารเล็กๆให้เรานั่ง แล้วก็มีตลาดนัดให้เราได้ด้วยนะคะ ซอยประชุมมิตร8จะอยู่ขวามือนะคะ อยู่ขวามือเนาะ เนี่ยใกล้จะถึงแปลงแล้วค่ะ มาถึงเมื่อกี้ผ่านซอย2มาละ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอย4ข้างหน้าก็เป็นซอย6เนี่ย ซอย8ก็จะอยู่ด้านหน้าเราแล้วนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะ ซอย8จะอยู่ตรงข้ามกับร้านขายอาหารสัตว์นะคะ แล้วก็เป็นร้านขายของชำทั่วไป แล้วก็เนี่ยค่ะ ประชุมวัดซอยประชุมมิตร8คืออยู่ขวามือ ด้านหน้าก็จะมีป้ายทองนพรัตน์เพลสนะคะ ถือว่าเป็นน่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วก็เป็นห้องพักให้เช่านะคะ ของเราพอเข้ามาในซอยค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้ นี่ แล้วก็แปลงเราอยู่ซ้ายมือนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับรถตู้ค่ะ วันนี้เราจะไม่ลงพาลงนะคะ เราจะนั่งรีวิวในรถค่ะ เพราะว่าร้อน ขออภัยนะคะ ร้อนมากเนี่ยค่ะ นี่เลยคือนี่คือแปลงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปในแปลงค่ะ เดี๋ยวเราพาเลี้ยวเข้านี่เลย จะเห็นตรงนี้เลย นี่คือแปลง 60 ตารางวาของเรานะคะ ซ้ายขวาก็เป็นบ้านพักอาศัย ด้านหลังก็เป็นบ้านพักอาศัยเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือแปลง 60 วา ซ้ายกับขวาเป็นบ้านพัก แล้วก็ด้านหลังก็เป็นบ้านพักเช่นเดียวกันที่ถมสูงแล้วนะคะ ไม่ต้องถมเพิ่มนะคะ เพราะว่าระดับพื้นของเราเนี่ยถือว่าสูงกว่ารอบๆแล้วนะคะ เนี่ยตรงนี้เลยคือ 60 ตารางวา นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาถอยออกหน้าปากซอยเนาะ นี่เราจะพาถอยออกก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่คือแปลง 60 ตารางวา ถือว่าทำเลดีมากค่ะ อาจจะมีข้อตำหนิเรื่องถนนนิดนึงที่ เป็นคอนกรีตแล้วค่ะ แต่ว่ามันอาจจะชำรุดไปแล้วนะคะ รอทางเทศบาลมาทำเพิ่มให้แต่คิดว่าเราอยู่ต้นซอยไม่น่ามีปัญหา นี่คือ60 ตารางวานะคะ 60 ตารางวา เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ 60 ตารางวาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือมองเห็นข้างหน้านั่นคือถนนที่จะลงหาดน้ำรินแล้วนะคะ ถือว่าสะดวกมากๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางเลยค่ะ ใกล้มากนะคะ ที่จะไปที่หนังที่ต่างๆเนาะ นี่แล้วว่าพื้นที่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยเนาะ จะมีบ้านอยู่ด้านนี้ ด้านหลังก็มีบ้านเหมือนกันนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็มีบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหน้าก็เป็นเนี่ยค่ะ ต้นซอย เราเข้ามาประมาณ 50 เมตรเองนะคะ เราก็ถึงแปลงนี้แล้ว แปลงนี้ได้ถนนหน้ากว้าง แล้วก็สมมติเห็นไหมคะ ถ้าเราจอดรถหน้าบ้านสมมตินะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเป็นเห็นตัวอย่างให้เห็นเลย สมมุติว่าเนี่ยบ้านหลังนี้จอดรถหน้าบ้านก็ยังแบบมีช่องทางให้รถผ่านได้นะคะ แต่ว่าโอเคก็ไม่แนะนำให้จอดหน้าบ้านเนาะเข้าไปในบ้านดีกว่าค่ะ เนี่ยค่ะนี่คือแปลง 60 ตารางวา แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็คือเป็นถนนหลักแล้ว ถนนหลักในที่นี้ก็คือถนนลงหาดน้ำรินนะคะไปทางขวาเราเลี้ยวขวาเราก็จะไปหาดน้ำรินนะคะ เราไปทางซ้ายเราก็จะออกถนนสุขุมวิทก่อนจะถึงสุขุมวิทเราก็ผ่านถนนบุรพาพัฒน์อะค่ะก็เห็นไหมคะสะดวกมากๆเลยสำหรับทำเลที่ดินแปลงนี้นะคะ แปลงนี้คือ 60 ตารางวานะคะ ราคาอยู่ที่ 900,000 รวมค่าโอนเรียบร้อยแล้วนะคะ สะดวกมากๆเนี่ยอันนี้คือถนน หน้าหาดน้ำรินถนนลงแมทนะคะ ประชุมมิตร 8ป้ายข้างหน้าจะเป็นทองนพรัตน์เพลสแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะข้างหน้าก็คือเป็นถนนซอยประชุมมิตร 8 นะคะ ก็ สนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 14 เมตร ขนาดแปลง 60 ตารางวา ราคาที่ 900,000 ค่ะ ทำเลดี แปลงนี้เหมาะสำหรับทำบ้านพักนะคะ หรือใครจะทำบ้านขายก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันใกล้ทั้งนิคมอุตสาหกรรม แล้วก็ใกล้ทั้งถนนสุขุมวิทใกล้ทั้งถนนบุรพาพัฒน์สามารถจะเดินทางเข้าไปยังทำงานยังสนามบินอุตภเปาได้สะดวกไม่ถึง 15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ถนนเส้นนี้ยังเป็นเส้นทางที่มีร้านสะดวกซื้อเกิดขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ มีร้านค้า ร้านขายอาหารเยอะแยะ แล้วก็ร้านสะดวกซื้อร้านขายยา ทำเลดีค่ะ แปลงนี้แนะนำสนใจติดต่อเรามาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ